กราบเรียนท่านคณะกรรมการการประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอรับรางวัล ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกท่านครับ ประวัติผู้ขอรับรางวัล ข้าพเจ้า นายศุวินัย ลครชัย ตำแหน่งครู โรงเรียนโคกโกโคกกลาง ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาแคนเหนือหนองน้ำใส ทำการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม การประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอรับรางวัลครูดีในดวงใจ ประเมินด้วยกันทั้งหมด สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง จิตวิญญาณความเป็นครู ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครูมีความรักและเมตตาต่อผู้เรียน ข้าพเจ้าคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนทุกคน มีความเอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมแก่ผู้เรียนทุกคน ไม่เลือกปฏิบัติต่อผู้เรียนคนใดคนหนึ่งมากหรือน้อยไปกว่ากัน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสอง ครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนตามกฎของสถานศึกษา แต่งกายมีความสะอาดเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ รวมถึงการแสดงออกทางกาย วาจา ให้เหมาะสมกับความเป็นครู ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม ครูมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด โดยตระหนักว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ ปฏิบัติหน้าที่และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆขององค์กรวิชาชีพอย่างเต็มใจ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสี่ ครูมีการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครูและชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลแก่เพื่อนครูอย่างเต็มใจ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนอย่างเต็มกำลัง ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดห้า ครูมีความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางศาสนา หรือกิจกรรมอื่นๆที่ทางชุมชนและท้องถิ่นจัดขึ้น ด้านที่สอง ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่ง ครูมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรต่างๆ เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในชั้นเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสอง ครูมีความตั้งใจและเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ ข้าพเจ้าคอยให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ ส่งเสริมผู้เรียนด้วยความเต็มใจ แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และแสดงความยินดีแก่ผู้เรียนเมื่อผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสาม ครูสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาองค์กรและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ปรับปรุงวิธีการสอนใหม่ๆ นำสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียน และเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่องค์กรวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสี่ ครูมีความรู้ความสามารถในการออกแบบ และจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ครบตามตัวชี้วัดที่ผู้เรียนควรรู้ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดห้า ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ข้าพเจ้าให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้น รวมไปถึงปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อครูผู้สอนเอง ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหก ครูมีการใช้และพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ สร้างนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดองค์ความรู้ และเข้าใจในเนื้อหาในบทเรียนนั้นๆมากยิ่งขึ้น ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดเจ็ด ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น การทำกิจกรรมกลุ่ม การส่งชิ้นงานเป็นรายบุคคล การทดสอบเก็บคะแนนเมื่อเรียนจบในบทเรียนนั้นๆ และการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เมื่อจบภาคเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดแปด ครูมีการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลประวัตินักเรียนเป็นรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และได้มีการพูดคุย สอบถามถึงปัญหาของผู้เรียนกับทางผู้ปกครอง เพื่อนำมาวิเคราะห์หาวิธีการแก้ไขปัญหาของผู้เรียนต่อไป ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดเก้า ครูจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข และความปลอดภัยของผู้เรียน มีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ ให้เพียงพอต่อจำนวนของผู้เรียน ตรวจสอบความแข็งแรงของโต๊ะ เก้าอี้ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายแก่ผู้เรียน มีการจัดห้องเรียนให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีการจัดทำป้ายนิเทศในห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้อีกหนึ่งทาง ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสิบ ครูมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียน นำไปสังเคราะห์หาแนวทาง วิธีการ เพื่อพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ศึกษาปัญหาที่พบในชั้นเรียน นำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ให้เกิดเป็นนวัตกรรม และนำมาใช้ในการแก้ปัญหาในชั้นเรียน ให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านที่ สาม การใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง ครูใช้หลักคุณธรรม หลักนิติธรรมในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ อย่างเคร่งครัด มีความอดทนในการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง กับงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง ครูใช้หลักความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในความถูกต้อง ไม่ทำการทุจริตต่อเพื่อนร่วมองค์กรหรือผู้รับบริการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากผู้รับบริการ ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสาม ครูใช้หลักความมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือแก่เพื่อนครู ผู้ปกครอง ชุมชนและท้องถิ่น เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาและชุมชนด้วยความเต็มใจ ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสี่ ครูใช้หลักความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าใช้อุปกรณ์เครื่องมือสำนักงานอย่างระมัดระวัง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้งาน ปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักการประหยัด ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดห้า ครูใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าอบรมสั่งสอนผู้เรียนให้รู้จักการอดออม การประหยัด ตระหนักถึงคุณค่าของเงิน การนำสมุดเก่าที่ยังใช้ไม่หมด นำมาประดิษฐ์เป็นสมุดจดการบ้าน การใช้กระดาษ เอ สี่ ให้ครบทั้งสองหน้า รวมถึงการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเอง ด้านที่ สี่ การประเมินผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น อยู่ในระดับดี ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้เรียน ร้อยละ แปดสิบห้า มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ในระดับดี ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสาม ผู้เรียนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ย้อนหลัง สาม ปี เด็กหญิงทานทิพย์สุดเพาะ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงทานทิพย์สุดเพาะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสี่ ครูมีผลงานดีเด่นเป็นประจักษ์ รางวัลที่ข้าพเจ้าภูมิใจ รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ สุดท้ายนี้ กระผม นายศุวินัย ลครชัย ตำแหน่งครู โรงเรียนโคกโกโคกกลาง ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาแคนเหนือหนองน้ำใส ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอรับรางวัล ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณครับ